ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนนะฮะ วันนี้พบกับช่องอีกกุยอีกกุยนะฮะ วันนี้ผมก็พาพ่อแม่พี่น้องมาดู รถกระบะซิ่ง อยู่ในเกม RABABA นะฮะ พ่อแม่พี่น้องจะเล่นก็ไป search ดูใน Play Store ก็มีนะฮะ เขียนว่า RABABA ก็เจอเองนะฮะพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็คือกระบะซิ่งที่ผมแต่งเลยฮะ เดี๋ยวผมจะโชว์คันที่สองคือ รถรั้วแหละแต่ว่ามันไม่มีรั้วไงในเกม ผมแต่งเหมือนรถรั้ว นี่ฮะพ่อแม่พี่น้อง เอ้ยมีเพื่อนผม ทักมาดูก่อน นี่ก็คือรถรั้วที่ผมแต่งเลยนะฮะ สวยไหมฮะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยโคตรสวยฮะพ่อแม่พี่น้อง ดูครับมีเพลาลอยด้วยฮะ เพลาลอยอยู่ข้างหลังโอ้ย ไม่อยากจะเชื่อว่ามีเพลาลอยด้วยรถในเกม เฮ้ย ดูสิครับโอ้ย โคตรสวยสัส เย้ เดี๋ยวผมขอ ให้พ่อแม่พี่น้องกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะฮะ แล้วก็ผมก็จะให้พ่อแม่พี่น้องดู แล้วก็ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์ช่องอีกกุยอีกกุยนะฮะพ่อแม่พี่น้อง ขอโทษที่เสียงไม่ดีนะครับผมเจ็บคอครับขอโทษด้วยนะครับ